และคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวการ์ดค่ายแดง AMD RX หกแปดศูนย์ศูนย์ จะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยครับผม ก็สวัสดีครับเพื่อนคนผมพี่จ่ายพิช Channel นะครับ Channel นี้เนี่ยก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับที่เอาไว้เล่นเกมหรือเอาไว้ตัดต่อเนี่ยเอามาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้กันนะครับโอเคครับก็มีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับเขาได้ให้ตัว การ์ด AMD หกแปดศูนย์ศูนย์ นะครับให้ผมมารีวิวนะไม่ได้ให้จริงๆ <laughs> คือเอาเป็นว่านะครับคือเขาไปซื้อมาแล้วกันนะครับทีนี้มันมีปัญหาอยู่ที่ว่าเออเอามาขุดในตัว HiveOS เนี่ยมันขุดไม่ได้นะครับเขาก็เลยว่าเออให้ผมเนี่ยมาลองทำดูหน่อยประมาณนี้แหละนะครับซึ่งผมเองเนี่ยจริงๆเมื่อวานนะได้ลอง test ไปแล้วนะครับก็มันก็จะมีข้อจำกัดบางอย่างนะทำให้มันขุดไม่ได้เออแต่ว่าในฝั่งที่เป็น Windows นะมันขุดดีมากเลยนะเนี่ยไอตัวนี้นะ แต่แนนเนี่ยนะ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมอัดไปแล้วเนี่ยแต่บังเอิญว่าคลิปมันมีปัญหาแล้วกันเนาะมันเอามาตัดไม่ได้นะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอัดใหม่นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า setting ในการ overclock มันเป็นยังไงแล้วก็ขุดเหรียญอ่า Ethereum เนี่ยมันได้ดีขนาดไหนนะครับโอเคงั้นก็ไปชมกันเลยก็โอเคนะครับก็มาอยู่ที่หน้าจอ Windows ของเราแล้วนะครับตอนนี้เนี่ย ผมก็จะทำการเปิดตัว driver ของ AMD ขึ้นมานะครับ Radeon Software นะครับ เขาอ่านว่า Radeon หรือ Radiant นะครับอันนี้ผมอยากรู้จริงๆ Radeon แล้วกันนะ อ่ะทีนี้นะครับ ในตัวหน้าจอของ Radeon อันนี้นะครับ คือถ้าเกิดเพื่อนๆอาจจะเอามาปรับจูนนะครับก็ให้เข้ามาตรงนี้นะครับอันนี้คือผมจูนมาแล้วแหละนะเนี่ยนะกด Home นะครับ เนี่ยนะแล้วก็มาตรง Performance ตรงนี้นะครับ ข้างบนนี้เลยนะทีนี้นะครับก็มาเลือกที่ Tuning นะครับใต้ลงมาตรงนี้นะ เออเสร็จแล้วปกตินะมันจะอยู่ Auto ประมาณนี้แหละนะเราก็มาเลือกเป็น Manual นะครับตรงนี้นะติ๊กให้มันแดงนะครับทีนี้ กด มันจะตอนแรกสุดเลยนะมันจะ disable อยู่อย่างนี้หมดเลยนะครับซึ่งก็จะเป็นโหมดที่แบบว่า ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับเราก็มากดเปิดตรงนี้เปิดให้หมดเปิดเปิดเปิดอ่า เปิดให้หมดเลย ประมาณนี้นะ อืมเปิดให้เปิดให้ครบนะครับ หรือจะไม่ครบก็ได้นะอ่ะทีนี้นะครับ ก็เคล็ดลับเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นี่เลย memory timing อันนี้นะครับ ก็กดตรงนี้เนี่ยมันจะขุดแรงขึ้นอืม ถ้าในรุ่นที่เป็น เอ่อ ถ้ารุ่นที่เป็นรุ่นเก่านะครับ สี่เจ็ดศูนย์ สี่แปดศูนย์ เนี่ยคลิปก่อนผมบอกวิธีเปิด Compute Mode ไปแล้วนะครับ แต่ทีเนี้ยในรุ่นที่มันเป็นรุ่นถัดมาเนาะไอตัว Compute Mode มันไม่มีนะ มันก็ มันก็ต้องมาเปิดตรงเนี้ยเออมาปรับในในตรงนี้แหละนะครับ เอาเป็นว่าผมเองก็ไม่ได้เก่งแล้วกันนะไอ้ค่ายแดงนี่คือจริงๆไม่ได้เก่งสักค่ายเออต้องออกตัวไปก่อนนะครับ คือเป็นแค่ user ธรรมดานี่แหละนะครับ แต่ไอตัวนี้เนี่ยก็คือเอามาลองนะ ก็ครั้งแรกนะ ก็เฮ้ยประทับใจเหมือนกันนะ คือมันไม่ต้องแฟลชไม่ต้องอะไรนะมันวิ่งดีมาก เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะนะ นี่เลย ขุดให้คุณเมียเหมือนเดิมนะครับ ก็ ผมใช้โปรแกรมเป็น Gminer นะครับ เน็ตหลุดอีกแล้วเดี๋ยวนะ โอเค สายแลนเสียบเรียบร้อยนะครับ จริงๆมันเสียบแล้วแหละ แต่แบบ มันต้องไปขยับมันนิดนึงนะครับ อ่ะ มาดูในโปรแกรม Gminer ของเรานะครับ แล้วก็เริ่มรันแล้วเนาะ ถ้าเกิดเปิดเป็นแบบธรรมดาเนาะ มันก็จะวิ่งอยู่ประมาณสัก ห้าสิบแปด ประมาณนี้นะครับ ทีนี้อันนี้เนี่ยเป็น setting ที่ผม ปรับไปแล้วนะครับ ก็คือหลักๆนะครับ ปรับตามไปได้เลยนะ ถ้าใครมีรุ่นนี้นะครับ ก็คือตัว frequency นะครับ เอาเป็น หนึ่งพันสองร้อย ก็ได้นะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ แรมนะครับ เราลากกันไปเลยนะ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้นะ เสร็จแล้ว เอ็ม วี เนี่ยผมไม่ได้ไปยุ่งนะครับ ก็ ก็คือพอเราลดตัว clock speed ลงมาแล้วเนี่ย เหลือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เนี่ย ไอตัว เอ็ม วี นะครับ มันจะร่วงลงมาเองนะครับ หรือถ้าเราอยากจะไปล็อกจริงๆนะครับ ก็คือมาปรับตรงแถบตรงนี้นะครับ อ่ะ ให้เป็นอันนี้แหละ ก็คือให้มัน เอ็ม วี มันน้อยที่สุดแล้วกันนะ เป็น undervolt ประมาณนี้เนาะ ใช่ไหมไม่รู้นะ เออ เขาเรียกกันอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เห็นฝรั่งเขาใช้คำนี้กันนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะ ทีนี้ ในส่วนของพัดลมเนี่ยผมไม่ได้ไปยุ่งเลยนะ ถ้าจะไปยุ่งก็คือลองไปปรับก็ปรับอย่างเงี้ยแหละนะ ห้าสิบก็ได้อะ เออ แต่การ์ดมันค่อนข้างเย็นนะครับ ตัวนี้แรมเนี่ยมันจะเป็น จี ดี ดี อาร์ หก นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ทีนี้ power tuning นะครับ คือพอ voltage มันร่วงลงมาเนี่ย ส่วนใหญ่ power consumption มันก็จะปรับตามไอตัว voltage อันนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งเนี่ยมันก็จะวิ่งอยู่ประมาณสักร้อยวัตต์ประมาณนี้เนาะ เราก็กด apply ไปเลยนะ อันนี้นะผมอัดหน้าจออยู่ด้วยนะครับ มันก็ hash rate มันดู drop ๆนิดหน่อยนะ แต่ว่า ไม่ได้ drop มากนะ เออ เท่าที่ลอง test ดูเมื่อวานนี้แล้วเนี่ย มันเนี่ยเดี๋ยวรอไปสักพักนะ hash rate มันจะค่อยๆขึ้นนะ เออ อ่ะระหว่างระหว่างรอแล้วกันนะครับ ผมก็จะเล่าให้ฟังเนาะเมื่อวานเนี่ยก็ได้ทำการทำ ยู เอส บี HiveOS ขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้นะ ทำแล้วเนี่ยผมไปหาดูในฟอรัมของที่เขา discuss กันนะครับ ฝรั่งเขาคุยกันเรื่องของรุ่นนี้ หกแปดศูนย์ศูนย์ ว่า เอ้ย มันไม่ support หรืออะไรเงี้ยครับ ทีนี้มีฝรั่งคนหนึ่งนะ ชื่อคริสคริสเตียนนินี่อะไรประมาณนี้แหละ เป็นคนบราซิลนะครับ เขาก็บอกว่า เออ เขาไปหา คือเขา discuss กับไอ้คนทำ HiveOS เนาะ แล้วเขาก็เหมือนมี image อันนึงนะครับ เป็น เป็นแบบว่า image alpha อะไรประมาณนี้แหละ alpha version เนาะ ซึ่งเขาก็ทิ้งลิงก์ไว้นะ เป็นลิงก์ของ HiveOS เองนะครับ แล้วก็ผมเองเนี่ยก็ไปโหลดมานะ ก็เอามาใช้มันใช้ไม่ได้ <laughs> คือมันเปิดขึ้นมาได้อยู่แหละนะ แต่ว่าปัญหาเนี่ยอยู่ที่ว่าไม่สามารถเซตไอ้ตัว Memory Clock ได้นะครับ ทีนี้ผมก็เลยอ่ะลองเข้าไปในหน้าเว็บของเขานะครับ เนี่ยนะ ผมยังเปิดค้างอยู่เลยเนี่ย ก็คือหน้าเว็บธรรมดาเลย อันนี้อันนี้นะ เออ ที่ผมบอกว่าฟอรัมที่ว่าเนี่ยคริสเตียนบินี่เออ คนนี้แหละนะครับ เขาก็ทิ้งลิงก์ไว้เนี่ย ให้ไปดาวน์โหลดนะครับ ถ้าเกิดใคร ใช้ทำ ยู เอส บี มาแล้วนะครับ แล้วก็ไม่อยากจะ ทำเป็น Image อันใหม่ลงมานะครับ ก็คือไม่อยากถอดออกมาเนาะ ในหน้าเครื่องเนี่ย ก็ให้พิมพ์ว่า hive replace นะครับ แล้วก็ลบ y แล้วก็ใส่ ยู อาร์ แอล ไปประมาณนี้นะครับ เขาว่ากันอย่างนี้เนาะ เออ มันก็จะทำการลง image ให้เรียบร้อย ปรากฏว่าของผมนะ มันใช้ไม่ได้นะ เออ บูตขึ้นมามองเห็นดีปกติดี แต่ว่ามัน เออมัน control ไม่ได้ เออ control mem ไม่ได้ ทีเนี้ยผมมาโหลดเนี่ย ก็มาโหลดอันนี้ ในหน้า install นะครับ ก็คือเข้า hiveos dot farm นะครับ จิ้ม install ตรงนี้นะครับ มันก็จะมี beta image อันนี้นะครับ อ่าเขาบอกว่าสามารถใช้ driver อันล่าสุดนะครับ อยู่ในระหว่างทดลอง อ่า ประมาณนี้แหละ ก็คือเขา add ตัว amd หกพัน Series ลงไปแล้วนะ ก็คือ Big Navi อันนี้นะครับ ผมก็โหลดมาแล้วนะ เออ โหลดมา มาทำแล้วด้วยนะ ก็คือ flash เข้าไปด้วย Balena Etcher อันนี้นะครับ ทีนี้ปรากฏว่าบูตมามันก็ไม่ work อ่ะ อืม พูดกันตรงๆว่ามันไม่ work จริงๆ ก็คือยังจูนแรมไม่ได้นะ ในใจผมนะ ก็เลยคิดว่า เออ ถ้าใครได้ตัวนี้มาแล้วกันเนาะ ก็มาขุดใน Windows ไปก่อนแล้วกัน <laughs> เออ แต่ว่าก็มีเพื่อนท่านหนึ่งนะครับ ใน YouTube เมื่อวานเนี่ยได้คุยกันนะ ก็เขาก็บอกว่า เออเนี่ย เราลอง ถ้าไม่งั้นเนี่ย ลองแบบว่ามาใช้เป็น Lave หรืออะไรประมาณนี้ Lave โอ เอส นะครับ ของตัว two miner นะครับ ก็คือ Web two miner เนี่ยเขาก็ผลิต โอ เอส ออกมานะครับ เป็น Linux เหมือนกันนะครับ Linux Base เนี่ยเขาบอกว่า เออ น่าจะใช้ได้หรืออะไรประมาณนี้แหละ ผมเองยังไม่ได้ลองแล้วกันเนาะ แต่เนี่ยวันนี้นะก็ ฤกษ์งามยามดีนะครับ เอาเป็นว่ามาดูกันได้แล้วนะ น่าจะรันมาสักพักละ อันนี้นะ setting เนี่ยก็คือเป็น ผมเซตตัว จี พี ยู clock speed นะเป็น หนึ่งพันสองร้อย นะครับ แต่ว่ามันวิ่งดูมัน drop ลงนิดๆนะครับ เนี่ยนะ ก็ให้ hash rate นะอยู่ที่ หกสิบสองจุดห้า นะครับ ซึ่งตัวแรมนะ ผม overclock ไป สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วกันนะ เนี่ยมันก็ drop ลงนิดหน่อยนะครับ ก็ เออ มันก็ดีนะ กินไฟแค่ หนึ่งร้อยสี่ วัตต์เองอะคือแบบเฮ้ย เนี่ย ถ้าเทียบดูนะครับ ก็วิ่งประมาณอย่างเงี้ย ก็เป็นเหมือนซีรีส์ถ้าเป็นของ NVIDIA เนี่ย ก็จะเป็น สามศูนย์หกศูนย์ Ti กับตัว สามศูนย์เจ็ดศูนย์ เนี่ย จะวิ่งประมาณนี้เนาะ แต่ว่าอัตราการกินไฟเนาะของอ่าไอ้พวกนั้นเนี่ย มันอาจจะต้องเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หรือถ้าเป็นตัว ที่เป็นสามศูนย์หกศูนย์ Ti รุ่นใหม่นะ รุ่นใหม่เลยเนี่ย มันจะต้องใช้ไฟอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์กันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็ ถือว่าอันนี้นะจัดว่าเด็ดนะในในความรู้สึกผมนะครับเออแต่ว่าในความรู้สึกผมเองอีกก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือพอมันยังไม่ support HiveOS แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ผมเองก็ยัง ไม่พิจารณาเอามาใช้แล้วกันรุ่นนี้นะ แต่ว่าใช้ได้นะ ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้นะครับ เอาเป็นว่ามันก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดี เออ ดีมากๆ แต่ว่าจะดียังไงเนี่ย มันก็คงไม่เท่า ได้การ์ดมาราคาถูก <laughs> คือค่าตัวตอนนี้นะ ผมไป search Google มาแล้วเนี่ย ก็มันอยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทกันเลยนะ เออ แพง แพงโคตร แถมไม่ค่อยมีการ์ดด้วยนะ อย่างของคุณพี่ท่านนี้นะครับ ที่ให้ผมมายืมการ์ดเนี่ย ก็น่าจะเป็นเขาไปซื้อต่อมานะ น่าจะเป็นของ ญี่ปุ่นนะ เนี่ยนะ อีคืออีคือ ภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ มีตัวโค้งๆอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม โอเค เนี่ยนะครับ อันนี้นะ ก็จะวิ่งอยู่ หกสิบสองจุดห้า นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดไม่อัดหน้าจอเนี่ย มันจะวิ่งไป หกสิบสาม กันเลยนะ เออ คือดีนะ ดีมากเลย อืม โอเคเนาะ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละนะครับ คือช่วงนี้นะ ผมค่อนข้างวุ่นวาย ก็อาจจะไม่ได้ทำคลิปอะไรที่มีสาระมากมายนะครับ <laughs> ก็ฝากดูกันด้วยนะครับ เอาเป็นว่านะครับ คือถ้าใคร ดูการ์ดรุ่นนี้อยู่นะครับ แล้วก็จัดมาได้ราคาไม่แพงมากนะครับ ผมตีไว้เลยนะว่ามันจัดว่าเด็ด เด็ดมากนะ ในความรู้สึกผมเนี่ย เออว่ะ คือค่าไฟเท่าเดิมแล้วกันเนาะ เออ ก็สามารถขุดได้แรงมากขึ้นอะไรเงี้ยนะ ก็ เออ ก็น่า น่าสนใจนะครับ แต่ว่าก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆพิจารณาอย่างหนึ่งนะครับว่าคือ มันก็จะมี Ethereum สองจุดศูนย์ ใกล้มาแล้วนะครับ มี Difficult Bomb อีกอันหนึ่งนะครับ อี ไอ พี หนึ่งห้าห้าเก้า ก็จะตามมาอีกนะครับ ซึ่งเอาเป็นว่านะครับ มันอยู่ไม่ไกลตัวเราแล้วนะครับ เอาเป็นว่าไม่กี่เดือนเนี่ย มันจะเกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นแล้วนะครับ ก็ใครที่จะเพิ่มแรงขุดในปัจจุบันนี้นะครับ ก็อาจจะต้องคิดเยอะๆนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเราจะมองในมุมนักขุดนะครับ ถ้าเราจะทำเป็นอาชีพเนาะ เราก็ต้องค้นคว้าหาความรู้ เท่าที่เราจะทำได้แล้วกันเนาะเออหาความรู้เยอะๆแล้วครับแล้วก็คือผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครมีความรู้เนี่ยก็สามารถผ่านไอ้วิกฤตการณ์อะไรพวกนี้ไปได้แน่นอนนะครับคิดว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเหรียญเนี่ยมันมีให้ขุดเยอะนะอย่างตัวนี้นะครับ หกแปดศูนย์ศูนย์ตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิด Ethereum มันขุดไม่ได้แล้วจริงๆนะครับมันก็จะมีอัลกอริทึมอื่นๆนะให้ขุดเยอะนะครับเช่น Grin เนาะเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมาแล้วเนี่ย Grin เนี่ยก็ใน WhatToMine เนี่ยตัว Grin เนี่ยมันก็จะเป็นตัวหนึ่งนะที่ให้ profit ที่ค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวผมเปิด WhatToMine ให้ดูนะโอเคอันนี้นะ กด calculate ไปเลยนะ อ่ะนี่นะ ETH มาเบอร์หนึ่งนะครับแล้วมาดู Grin เนี่ยครับ นี่นะ Grin ซี ที สามสิบสองนะคุกคทูสามสิบสองนะครับ ก็ รายได้ไม่ได้แย่นะ สูสี Ethereum เลยนะครับ ก็เป็นว่านะก็ไม่ต้องไปเครียดเนาะมีเยอะแยะให้เราขุดนะครับ ขนาด อาร์ วี เอ็น เนาะอันนี้นี่แบบขุดน่าจะแรงมากนะครับนี่นะยังได้อยู่แบบหลายดอลลาร์เลยนะต่อวันนะเออ ก็ drop ลงมาจาก Ethereum ไม่เยอะมากแถมมีพี่ Conflux นะครับวิ่งตามมาเรื่อยเออ ก็มีอีกเยอะแยะนะอัลกอริทึมให้เราขุดนะครับที่ไม่ใช่ Ethereum เนาะ ซึ่งผมเชื่อลึกๆนะว่า Ethereum สองจุดศูนย์ มาเนี่ยเขาก็ยังให้ขุดแหละไม่งั้นเดี๋ยวระบบเขาจะล่มหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละนะครับก็ถ้าใครคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมติดกระดิ่งกันด้วยนะครับ โอเคครับผมเองก็จะพยายามอัพคลิปทุกวันนะครับก็เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม